ว่าไง พูดเลย คุณรามเทพพูดเลยครับ
อ่า
อันนี้สัมภาษณ์ใครครับ สัมภาษณ์ผมหรือว่าสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ขอเป็นเอ่อสัมภาษณ์คู่แล้วกันนะคะ
สัมภาษณ์คู่นะ โอเค
สัมภาษณ์คู่เลย
สวัสดีครับคิมอนครับผม
อ่าวันนี้บวงสรวงเจ้าหญิงหลงยุคใช่ไหมคะแล้วของคุณม่อนนี่คือรับบทอะไรเอ่ย
นี่ไงรับบทเป็นสองตัวละครนะครับผมอันนี้คือผมแต่งตัวคุณรัฐอยู่นะฮะ
สองตัวละครเลย
แล้วนี่ นายรามเทพครับผม องครักษ์หลวงแห่งเมืองมรกต
เดี๋ยวเราจะได้เห็นในชุดนี้หรือเปล่าคะ
โอ้เห็นเลยฮะ อี พี แรกก็เห็นแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างเคยแต่งอย่างนี้มาก่อนไหมอ่ะ
วันนี้ ไม่เคยครับ นี่เป็นครั้งแรกครับ คือชุดไทยน่ะเราได้แต่งอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนไทยเนาะ งานอีเวนต์งานอะไรปีหม่งปีใหม่ก็จะได้แต่งชุดอะไรคล้ายๆแบบนี้ แต่ว่านี่ทรงผมเนี้ยเป็นทรงผมแรก นี่ในเรื่องทำผมทรงนี้เลยนะครับ
แล้วสีนี้ป่ะคะสีนี้หรือเปล่า
นี่เลย สีนี้นี่หมายถึงว่าสี
ไม่สี
อันนี้อ่ะ อันนี้เป็นละครเรื่องใหม่แล้ว
เอ้
นะครับผม เพราะว่าเราทิ้งช่วงเราถ่ายเสร็จไปสักพักแล้วฮะ
ย
อันนี้เป็นละครสีที่ผมของละครเรื่องใหม่แล้วใช่ครับ
ก็คือแสดงว่าวันนี้เนี่ยคือทำสีผมมาเพื่อเจอพี่ๆนักข่าวโดยเฉพาะใช่ไหมผมสีเนี้ย
สีนี้แหละฮะ จริงๆแล้วมันมันมีมันมีเรื่องที่เราต้องไปถ่ายด้วยฮะก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็คืออ๋อเป็นเรื่องอะไรคะคุณม่อนช่วงนี้ทำไมฮอตขนาดนี้เนี่ย
ใช่ อ๋อ โอ้โอ้โคตรโคตร
ฮอตขนาดแมลงโอ้โห
โอ้เรื่องโค้ดเฟนโค้ดจะตอบว่าเรื่องแมลงแล้วนะครับผม
อ่า
เรื่องโค้ดเฟนโค้ดแฟร์นะฮะพรุ่งนี้จะถ่าย เอ็ม วี กันอุ้ย spoil ปะเนี่ย
อ่า สี่คนนะคะสี่คน
ใช่ใช่ครับผมก็เลยทำผมทรงนี้ครับ
โอ้ยได้ข่าวมาจากกองนู้นว่าคือแบบมีแต่คนชมว่าคุณม่อนแบบน่ารักมาก
โอ้ผมน่ารักทุกกอง
เอ้ย
เพราะว่าเราอยู่เป็นเราเลยมีงาน จริงๆเล่นไม่เก่งหรอกแต่อยู่เป็นนะครับผม
อ่ะทุกคนรู้แล้ว
ใช่ครับ
คืออยู่มายี่สิบปีรู้เลย
มีกองมีกอง Gen Y ครับที่แบบไม่ไม่ค่อยชอบแบบ costume เท่าไหร่นั่นนอกนั้นชอบหมด
เฮ้ยมีแต่คน
เราเล่นฮะ costume เขายืนอยู่ข้างหลัง ผมก็เลยแซวจริงๆแล้วชอบครับ Gen Y ก็สนุกครับอืม
อ่าโอเคตายละคือเยอะจนพี่ไม่รู้จะถามเรื่องอะไรก่อนดีเลยอะ
โอ้ถามถามได้หมดครับถามได้หมดเลยฮะ
ถามได้ทุกเรื่อง คุณวายก็ใกล้จบแล้วแหละใช่ไหมคะ
อ่าตอนนี้ดำเนินการคือใกล้จบแล้วแต่ถ่ายจบแล้วครับถ่ายจบแล้ว
ถ่ายจบแล้วด้วยอ่าโอเคแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องเนี้ยเจ้าหญิงหลงยุคยังไงบ้างคะคุณม่อน
เป็นไงบ้างอ่ะ อ่าไม่ตอบนะครับผมเป็นคนหยิ่งๆนะคนนี้นะ ก็จริงๆสนุกแหละครับ เรื่องเจ้าหญิงยุคเนี้ยเป็นเป็นกองที่ผมตื่นเช้ามาแล้วผมไม่ง่วงเลย ผมสนุกกับการทำงานมาก เพราะว่าเนื้อเรื่องมันสนุกมาก แล้วก็เป็นความท้าทายใหม่ๆ มันไม่มีความแบบล้าความเหนื่อย เพราะว่าเราเหมือนเราเจออะไรที่มันสดใหม่ตลอดเวลานะครับ character ใหม่ การแต่งตัวแบบใหม่ วิธีการพูดแบบใหม่อะไรแบบใหม่หมด ซึ่งมันก็ดีมากแล้วก็ตื่นเต้นครับเพราะไม่ได้เห็นตัวเองหน้าเซตเลย ไม่ไม่ได้เห็นแบบเอ่อ playback ตัวเองเลยก็คือไม่ได้ดูหน้ามอนิเตอร์เลยนะครับ ก็รอดูพร้อมทุกคนนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆว่าจะออกมาดีมากไหม แต่เนื้อเรื่องสนุกมากเนื้อเรื่องสนุกมาก
ช่วงผมนี้เราเขิน
อะไรนะครับ
ทรงผมแบบนี้เขินไหมที่จะต้องทำแบบนี้หรือว่าแบบ
เนี่ยเหรอโอ้แรกๆเขินมากเลยนะแต่ว่าก็อยู่ไปมันถ่ายเยอะครับถ่ายหลายวันทำหลายรอบมากก็เลยชินแล้ว
มาก
เออแรกๆทำก็ดูแปลกๆครับแต่ทำไปทำมาก็มองในตัวเองกระจกอ๋อใช้ได้นะใช้ได้เออก็พอได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วถามคอปไหมคะ
อะไรนะครับ
ถามคอปเตอร์ไหมคะ
คอปเตอร์ครับคอปเตอร์เขาเขารอดูแต่เรื่องนี้ครับเขาบอกว่ารอดูพี่คิมแบบตอนย้อนยุคมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากเห็นผมทรงนี้ด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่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 
อ่าฮะแล้วเรื่องแบบว่าคำพูดอะไรพวกเนี้ยที่มันจะต้องเป็นแบบยุคนั้นอะไรพวกเนี้ยมันเราต้องไปฝึกต้องไปแบบจำอะไรพวกเนี้ยไหม
คือมันก็มีเวิร์กช็อปแหละครับให้เราได้ฝึกพูดนะครับแล้วก็ให้เราไปดูละคร สมัยก่อนรวมถึงเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในกองนะครับถามว่าคำคำพูดแบบนี้ควรพูดอะไรอย่างเช่นคำว่า พระเจ้าค่ะกับพะยะค่ะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เราต้องใช้ตามศักดิ์ของของของอะไรของแบบของยศถาบรรดาศักดิ์ว่า บางบางคนต้องพูดพระเจ้าค่ะบางคนต้องพูดพะยะค่ะอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียด detail เล็กๆหลายๆอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นน่ะเราก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้ผิดพลาดเออแต่ว่าละครเราเป็น romantic comedy อยู่แล้วบางทีมันมีแบบเล็กๆน้อยๆมันจะมีหลุดคำวัยรุ่นอะไรมันเป็นมุกตลก เอ่อบ้างนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสจริงจังขนาดนั้นอืม
อ่าฮะก็เรียกว่าพร้อมสุดๆแหละ
พร้อมครับพร้อมมากก็มาถ่ายเสร็จแล้วก็ต้องพร้อมดิพี่
อันนี้เราจะได้ดูเมื่อไหร่นะคะ
อ่าวันที่สามเมษายนครับผม ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับทางช่องเก้า เอ็ม คอร์ เอช ดี นะครับผมหกโมงเย็นเป็นต้นไปนั่นแหละก็รอติดตามดูนะครับผมเสาร์อาทิตย์ได้ดูสองตอนเลยก็ถือว่าแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวจบเลย
อ่าฮะ
<laughs>
เราจะ
เพราะว่าออนเสาร์อาทิตย์ไง
หมายความว่าห้ามพลาดเลยใช่ไหม
ห้ามพลาดห้ามพลาดเลยนะครับผมอยากให้ดูกันจริงๆครับ
อันนี้แบบว่าอยากให้ชวนหน่อยว่าทำไมมันถึงห้ามพลาดมันมีความแบบพิเศษสนุกอะไรยังไงแค่ไหนบ้าง
เอากลางๆก่อนเอากลางๆก็คือ เนื้อเรื่องสนุกมากครับผม แมลงตัวนี้นี่อะไรกับผมนักหนาเนี่ยผมอาบน้ำแล้วนะ อืม
เราจะถามเลยว่าถามจริงหรือเปล่า
อาบจริงอาบจริงครับผมคือเอ่อ ผมว่าเรานั่งผิดที่นะผมว่านะ ผมว่าเรานั่งผิดที่
ไม่ยอมไปใช่ไหมแป๊บนึง
เขาอาจจะมา
ต่อ
ก็นั่นแหละครับผมก็ ถามว่าเอากลางๆก่อนก็คือเนื้อเรื่องสนุกมากครับผมแล้วก็มีความแฟนตาซีเพราะฉะนั้นเนี่ยละครที่มีความแฟนตาซีผมเชื่อว่ามันพาทุกคนได้ได้บันเทิงอยู่แล้วละครมีมุกตลอดครับผมเพราะงั้นเนี่ยได้ผ่อนคลายมากในความที่มันเป็นเนื้อเรื่องเส้นเรื่องที่ดราม่านะครับแต่แต่แต่ด้วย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 การดำเนินเรื่องเนี่ยผู้กำกับพี่ออสเนี่ยเขาเป็นคนที่ตลกอยู่แล้วเขาก็จะใส่มุกใส่อะไรไปเรื่อยๆนะครับแบบก็จะมีความเดี๋ยวขำเดี๋ยว ตึงเครียดเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวอะไรก็หลายหลายอารมณ์นะครับเพราะงั้นเนี่ยติดตามได้รับรองว่าไม่เบื่อนะครับผมส่วน แฟนคลับคิมแล้วกัน ที่น่าดูมากก็คือการเปลี่ยนแปลงบทบาทของคิมครั้งยิ่งใหญ่ครับแล้วก็ได้เห็นอะไรที่มันใหม่มากนะครับทุกคนอาจจะว้าวหรือทุกคนอาจจะไม่ชินนะครับหลายๆอย่างที่แสดงออกไปเนี่ยพวกคุณไม่เคยเห็นที่ไหนหรอกเพราะว่ามันเอามาใช้กับตัวละครตัวนี้ได้เท่านั้นนะครับก็รอติดตามแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงอืม
โหอยากดูแล้วอ่ะ
อืม
อยากดูแล้วเนี่ย
เนี่ยผมปูดีไหมผมปูดีไหมปูน่าดูนะ ปูน่าดู
อ่ะโอเคเอาเอา Close Friend เอ่อ Close
อ่าโค้ชเฟนโค้ชแฟนโหเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
Friend แฟนอ่ะ
ผมคาดหวังอะมันมากอยู่เหมือนกันนะเรื่องนี้ด้วยความที่แบบ
feedback ดีอ่ะแค่ปล่อยอะไรไปก็คือ
เออ
feedback ดีมาก
เออก็ ผมค่อนข้างคาดหวังเพราะด้วยความที่มันเป็นภาคสองซึ่งภาคแรกเนี่ยก็ทำไว้สั้นๆ แต่แบบกระแสมันดีจนที่เขาไม่ได้มีไอเดียว่าจะทำภาคสองจนต้องทำภาคสองอะคิดคิดดูแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใส่ใจกันเต็มที่นะครับกับทางโค้ชเฟนโค้ชแฟนพี่ๆทีมงานทุกคนก็สู้สุดใจในเวลาถ่ายที่จำกัดเพราะว่าใช้สี่ตัวละครที่คิวเยอะมาก ต้องสอดแทรกคิวกันไปถ่ายกันโหอุตลุด breakdown แน่นเอียดนะครับก็ พยายามอัดให้มันให้มันครบให้มันจบนะครับแล้วก็ เราจะได้เห็น โอมฟุกคิมมอนคอปเตอร์สี่คนนี้อยู่ในเฟรมเดียวกันซึ่งผมว่า
เออยากมาก
เออซึ่งมันมันเราไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะครับแต่
เขาอยากจะมาอยู่กับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่รู้เหมือนกันพี่ แต่ว่าเราดีใจมากนะเพราะว่าน้องสองคนคือเป็นคน friendly มากแล้วเรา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 มีความสุขที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนเลยแล้วก็ เรื่องมันสนุกดีครับก็อยากให้ติดตามนะครับเล่นเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับก็เหมาะกับอ่าผม เพราะผมเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว
ค่ะอันนี้เชื่อเชื่อ
<laughs> เราเล่นนะครับเราเล่น เออก็เขินๆนั่นแหละเล่นเป็นซูเปอร์สตาร์มันมันขัดขัด คือมันจะต้องมีทรงหน่อยอ่ะ คือในทางละครอ่ะเขาจะวางซูเปอร์สตาร์ว่าเป็นแบบลอยพระเจ้ามากแต่ในความคิดผมอ่ะมันขัดแย้งกับมันขัดแย้งกับกับกับในทางละครเพราะว่าผมคิดว่าผมเป็นคนธรรมดานี่แหละเออเดินห้องเดินห้างผมก็รองเท้าแตะเสื้อกล้ามอ่ะพี่มัน
ไม่แต่เขาบอกว่าเป็นคนธรรมดาที่มีคนรักเรามากมายไง
อื
เขาก็คอยติดตามเราอยู่
มอื มอืม
<laughs> อมยิ้มอมยิ้ม แล้วตอนนี้คือพรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี แต่ว่าด้วยแบบว่าอันนี้เราเปิดกล้องหรือเป็นยังไงบ้างนะคะของของของอูเนี่ย
อะไรนะพี่
พรุ่งนี้เนี่ยคือเราถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมคะแต่ตัวซีรีส์อ่ะเราเป็นยังไงเราถ่าย
ถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
บอกแล้วว่าโหดมาก
แล้วโอ้โห
มีมีโอกาสวันหนึ่งต้องเอาให้มากที่สุดอ่ะคือเดือดมากครับผม เลิกกองกันตีสามตีสี่อ่ะ
ทุกทีว่าจะให้เมาส์คอปเตอร์นะแต่ว่าอันนี้อยากให้เมาส์คู่โอมพุทธหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง้
โอ เมาส์
สักนิดสักนิดเอาเบาๆก็ได้
เมาส์โอมฟุกเหรอ นี่แฟนคลับว่าจะฆ่าผมไหมเนี่ย อ่าอ่าถือว่าเป็นแบบเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันคือผมไปสัมผัสมาผมก็รู้สึกว่า น้องสองคนเนี้ย คือจริงๆแล้วเขาเหมือนเอาโอมก่อนแล้วกัน โอมเนี่ย ทุกคนอาจจะมองว่าโอมไม่ใช่คนตลก แต่จริงๆโอมเป็นคนตลกนะครับ แต่เป็นตลกหน้านิ่งอะครับเออผมใช้ได้อยู่นะ จริงๆแล้วถ้าสนิทกับผมหน่อยนะรับรองโบ๊ะบะเท่าผมได้เลยนะผมสามารถถ่ายทอดวิชาความโบ๊ะบะได้เพราะน้องพื้นฐานน้องเป็นคนตลกนะเขาจะเดินมาแบบ พยายามจะเล่นมุกแบบหน้านิ่งๆอ่ะแบบ พี่ หล่อนะครับอะไรเงี้ยคือแบบพยายามจะตลไม่ใช่พยายามจะตลกดิเขาเป็นคนตลกแหละแต่เขาเป็นตลกอย่างเงี้ยตลกเฉยๆอ่ะตลกหน้านิ่งๆอ่ะเออตลกหน้านิ่งๆอ่ะ
แล้วเราขำไหมเราขำไหม
ว้าดีครับผมว้าผมก็ยิ้มยิ้มครับเออน้อง friendly ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบเดินมาจู่ๆไม่พูดไม่จายกมืออย่างเงี้ย อะไรวะ เยี่ยมพี่ฮะเยี่ยมอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออมันก็ก็บันเทิงดีครับส่วนฟลุ๊กก็เป็นคนแบบน่ารักน้อมน้อมมากดูเป็น น้องที่น่าทนุถนอมมากเลยแล้วก็แบบ เราก็ขิงกันโอ้ผมก็ฟลุ๊กเอ้ย เราอ่ะใครสองคนอ่ะใครแบบเขาเรียกผมพี่พี่ใช่ป่ะบอกพี่คิมพี่คิมใช่ป่ะผมมาบอกว่าผมต้องเรียกพี่ฟลุ๊กเพราะว่าผมอ่ะ ติดตามผลงานของฟลุ๊กมาก่อนที่ผมจะได้เล่นวายอีก
เออ
เออเรื่องที่เป็นภาพยนตร์น่ะอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าผมผมดูนะผมเป็นแฟนคลับนะบอกว่าไม่พี่ไม่น้องก็ตวนกันมาบอกว่าผมก็เคยเห็นผลงานพี่มาก่อนมันนั่งเถียงกันว่าใครเห็นผลงานใครก่อนแต่ในความเป็นจริงอ่ะผมมาเห็นผลงานฟลุ๊กก่อนที่เป็นภาพยนตร์มาเรื่องแรกๆเลย
พี่ชาย
เออพี่ชายใช่ไหมเออผมจำได้เพราะงั้นเนี่ยฟลุ๊กก็มาก่อนผมแล้วฟลุ๊กเป็นรุ่นพี่ผมนะครับท่านผู้ชมนะแต่น้องเรียกผมเป็นรุ่นพี่ก็เลยแบบก็นั่งเถียงกันก็น่ารักดี
แล้วเราเรียกฟุกหรือเรียกพี่ฟุกดีเนี่ย
อ่ะเราสามารถ bye bye ใครก็ได้ใช่ไหมเออโอเคอืม
ได้เลยค่ะตามสบายเลยอะเราสามารถลุกไปกินน้ำก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้
แล้วตอนนี้คือเราเรียกพี่ฟุกหรือเรียกฟุกเฉย
ก็เรียกฟลุ๊กเฉยๆแต่หมายถึงว่านับถือกันคือคือผมจะเรียกพี่ซะเยอะในวงการเพราะว่าผมนับถือว่าใครอ่ะทำงานก่อนก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ถือเป็นคนที่เราดูผลงานเพื่อเอามาเป็น reference ในการ เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยดูจุดเด่นจุดด้อยดูจุดเด่นของแต่ละคนแล้วก็เอามาจับพักลักจำเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอ่า
งั้นเขาเป็นรุ่นพี่
แสดงว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยนะสี่คนนี้คือแบบท่าทางน่าจะแบบสนุกสนุกสนานกันมากุ
สน กสนุกมีเวลาน้อยๆแต่ว่าถ่ายกันเยอะแล้วก็ได้ได้ได้ผูกพันกันในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยก็ถือว่าสัมผัสได้ว่าแบบความสนุกมันเยอะแล้วก็น้องๆน่ารักทุกคนเลย
อืมแล้วนอกจากเอ่อ Close Friend Close แฟนแล้วมีอะไรอีกคะคิมม่อน
ก็เดี๋ยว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 จะมีเรื่องนึงนะครับผมที่กำลังจะเปิดกล้องมีนานี้แหละนะครับผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณหมอได้เป็นหมอแล้วรอบนี้นะครับผมหมอไม่ได้ต้องหมอนักเรียนด้วยนะหมอจริงเลยนะครับผมก็
หลังจากที่เรียนจบไปกัน มาก็จะได้เป็นหมอแล้ว
ใช่เรียนวิศวะได้จบไปเป็นหมอนะครับก็เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากแล้วก็มี That's My Candy เล่นเป็นบุรุษพยาบาลเอ้ยชีวิตผมวนๆอยู่แถวๆนี้เหมือนกันนะ That's My Candy ถ่ายจบแล้วก็น่าจะ on ปลายมีนาไม่ก็ต้นเมษาแถวๆนั้นเหมือนกันครับก็ เป็นละคร super comedy ผมใช้คำว่า super comedy เพราะมันตลกปกฮามากหาสาระหาความจริงกับมันไม่ค่อยได้ เป็นละครบ้าๆครับก็ผ่อนคลายผ่อนคลายมากแน่นอนครับอีกหนึ่ง ความใหม่ของผมเหมือนกันที่เล่น super comedy ครับ
มีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การรอแล้วล่ะ เออเรามีคิวเรามีคิว
ประกาศรอประกาศ
ได้รอประกาศแล้วเพราะว่า เราไม่มั่นใจว่าพูดได้หรือเปล่าครับผมอืม
งั้นเดี๋ยวเรารอติดตาม
อืม ใช่ครับ
ฝากฝากฝากทั้งเราทั้งเรื่องราวทั้งคู่เรา หมดเลย
จริงๆ อันดับแรกนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเรื่องเจ้าหญิงหลงยุคก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ ทุกคนจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของคิมที่คิมพูดไปนั่นแหละแล้วก็ อยากให้เห็นถึงความสนุก ปนดราม่า ปนอะไรหลายๆอย่างมากมายที่มันเกิดขึ้นในเรื่องเรื่องนี้ครับผมรับรองว่าสนุกแน่ได้เห็นคิมใหม่ๆแค่นั้นแฟนๆก็น่าจะ happy และแล้วก็ได้เนื้อเรื่องที่สนุกมากรอติดตามชมครับ ส่วนผลงานอื่นๆของคิมเนี่ยฝากติดตาม ไอ จี คิมแล้วกันเดี๋ยวคิมอัปเดตดูว่า on วันไหนอะไรยังไงนะครับผมหรือว่าเดี๋ยวเจอพี่ๆรอบหน้าก็รอติดตามกันเดี๋ยวบอกนะครับว่าเรื่องไหน on วันไหนอะไรยังไงนะครับตอนนี้มันยัง confirm ไม่ได้นะครับผมมีเรื่องนี้ครับ confirm วันที่สามเมษายนครับเจอกันครับกับเจ้าหญิงหลงยุคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ